ท่านผู้ชมเคยได้ยินข่าวลือนี้ไหมเกี่ยวกับเจ้าสัวซีพีคุณธนินท์ เจียรวนนท์เนี่ยนะครับนะที่เขาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เจ้าสัวเนี่ยเปลี่ยนสัญชาติแล้วนะเป็นจากสัญชาติไทยเนี่ยเป็นสัญชาติจีนแต่ล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยเขาออกมาชี้แจงแล้วนะฮะเขาบอกว่าตามที่มีข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยเป็นการเผยแพร่สื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยก็ดีภาษาจีนก็ดีนะฮะเกี่ยวกับการถือสัญชาติของนายธนินท์ เจียรวนนท์นะครับเป็นประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยท่านผู้ชมนะได้ก่อเกิดความสับสนและสร้างความเข้าใจผิดต่อสังคมเป็นอย่างมากนะทั้งนี้เนี่ยขอชี้แจงอย่างเป็นทางการนะครับว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยไม่มีมูลเป็นความจริงแต่อย่างใดนายธนินท์ เจียรวนนท์เนี่ยเป็นคนไทยกำเนิดในประเทศไทยและก็ถือสัญชาติไทยท่านผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอความกรุณานะอย่าแชร์การเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่ถือเป็นการละเมิดสิทธิกระทบต่อชื่อเสียงและเข้าข่ายนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั่นหมายความว่าเขาขู่ไกลๆนะท่านผู้ชมนะว่าห้ามแชร์นะข่าวที่มันเป็นเท็จเพราะฉะนั้นมันสำคัญอยู่แล้วว่าเรื่องอะไรที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ยท่านผู้ชมก็อย่าไปแชร์เลยประมาณนี้แหละนำเสนอประมาณนี้ไม่ว่าคุณธนินท์เนี่ยจะเป็นคนไทยหรือเป็นคนจีนสุดท้ายเราก็ยังต้องทำมาหากินต่อไปอย่าไปสนใจอะไรมากมายสิ่งที่สำคัญมากกว่าการเปลี่ยนสัญชาติคือการผูกขาดสินค้าการผูกขาดการค้าขายที่คนรากหญ้าระดับกลางเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงอันนี้สำคัญกว่าถ้าจะพูดถึงก็อย่าให้พูดกันแบบนี้ดีกว่านะฮะนะว่าเราจะต่อสู้กับการผูกขาดสินค้ายังไงเราจะทำอย่างไรให้เนี่ยตลาดล่างเนี่ยหรือระดับกลางคนที่เป็น SME ทั่วไปเนี่ยลืมตาอ้าปากได้บ้าง นะถ้าเราจะพูดกันอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่มันไม่จริงก็อย่าไปแชร์เลยผู้ชมนะเปลืองสมองเปลืองรบพื้นที่ Facebook หรือสื่อออนไลน์ต่างๆเปลืองตัวด้วยอย่าไปแชร์อะไรที่มันไม่เป็นความจริงเชื่อผมแล้วทุกอย่างมันจะดีขอบคุณครับ